อั้มพัชราภาถึงกับช็อก หลังชั่งน้ำหนักเสร็จแทบกรี๊ดต้องบอกเลยว่าเข้าสู่วงการบันเทิงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สำหรับนางเอกซุปตาดังอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ตอนนี้อายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว โลดแล่นอยู่ในวงการจนถึงปัจจุบัน เธอก็ยังสวยออร่าเปล่งปลั่งอย่างกับสาวเพิ่งเข้าวงการมาไม่นาน คนอะไรไม่รู้เนอะ หน้าสวยหุ่นเป๊ะปังอยู่ตลอดเวลา แม้ตอนนี้เธอจะอายุขึ้นเลขสี่กว่าๆแล้วก็ตาม ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทุกวันนี้ถึงยังเป็นที่นิยมอยู่ สมกับเป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของวงการบันเทิงไทยล่าสุดอั้มได้ออกมาเผยเรื่องราวสุดช็อกของตัวเอง เห็นแล้วแทบกรี๊ด เมื่อชั่งน้ำหนักและผลออกมาปรากฏว่าขึ้นมา หก กิโลกรัม ทำให้ปัจจุบันมีน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดแปด กิโลกรัม ซึ่งอั้มยังได้ระบุแคปชั่นว่า น้ำหนักมากที่สุดในชีวิตละ พี่จะเอาจริงแล้วนะ ขึ้นมาจากตอนผอมน่าจะ หก โลกว่าๆ หลังจากอาทิตย์หน้าเราจะตั้งใจลดละ บอกเลยว่าเอ็นดูหนักมาก น้ำหนักขึ้น หก โลเอง